เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่รับผมหน่อยพี่ปักธงอ่ะพี่ตามเข้าห้องมาเนี่ยผมเพิ่งเจอพี่นะปักธงให้ผมดูอีกหน่อยพี่ผมขอร้องละ
ต่อได้เลยนะพี่
พี่ ผม FC ครับ FC บอกช่องมาครับเดี๋ยวจะไปติดตามครับ
<laughs> มันบอก FC แล้ว
จะทำช่องปะเนี่ยครับ
มันจะไม่รู้จักพี่เลยแต่มันบอกว่า
บอกช่องมาหน่อยครับเดี๋ยวจะไปติดตามพี่บอกช่องมาหน่อยดิเดี๋ยวผมจะไปติดตามเนี่ย
กูใจเย็นๆเนี่ยกูกำลังพิมพ์
อ๋อ ครับครับครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
รีบอะไรขนาดนั้นอ่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากผมจะไปติดตามพี่เลย
เออ
แต่คนดังที่ผมยังไม่เคยปักธงเลยนะเนี่ย
กูรู้แล้ว
พี่รับแอดผมหน่อยพี่
เออ
ผมอยากเล่นกับพี่อ่ะ รับผมหน่อยดี ขอร้องอ่ะ พี่เปิดไมค์ได้ปะเนี่ย พี่เปิดไมค์ได้ป่ะเปิดไมค์หน่อย้
กูรู้แล ว
สวัสดีค่ะ
พี่เปิดไมค์หน่อย
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
นี่พี่พวกนี้ง้อธงพี่พวกนี้ง้อธงมากพวกนี้เนี่ยผมรู้อยู่
อะไรง้อธงพวกนี้ง้อธงอะไร
ปากอีก พี่
เออพี่รับแอดได้ไหมคะ
ขอบคุณมาก
เฮ้ยอะไรนะอะไรนะ
พี่อีนี้มันง้อพี่นี้มันง้อพี่ไม่ได้ปักธงกับพี่มั้งเนี่ย
อะไรมึงพูดอะไรเนี่ยกูคุยกับสาวอยู่
พี่ชื่ออะไร ครับ
โอ้
พี่เหรอ พี่เหรอช่องพี่
เขาคุยกับสาวอยู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวจะไปตามครับ
ไปเลยไปเลย
พี่ครับ
เออเออเออ เออเออ
พี่รับแอดผม
เออ
พี่ผมอยากเล่นกับพี่มากอ่ะ
เออไปดิ คุยกับสาวอยู่เนี่ย
พี่เชื่อท่าเดียวทำไมมันดังจังวะใช่ป่ะพี่
จะไปท่าเดียวมัน อะไรวะ
เนี่ยผมอยากเล่นกับพี่มากอ่ะพี่รับแอดผมหน่อยพี่ขอร้อง
ปักธงใหม่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่พี่ผมจะเอา
ได้ค่ะ
พี่เดี๋ยวผมจะเอาไปบอก อยู่ข้าง แล้วผมบอกว่าเนี่ยคนนี้มีปากธงพี่รับแอดผมหน่อยดี
กูรู้แล้วเดี๋ยวกูไม่กดรับเนี่ยใจเย็นๆเด้
รับแอดผมหน่อยพี่
เอ้าไอ้นี่มันพูดภาษา
เนี่ยท่าใหม่ด้วยนะที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟเลยเนี่ยพี่เอามาจากไหนวะ
โอ้
น่าจะคนดังมั้งต้องทำช่องแน่นอน
พี่คะพี่ออกมาหน่อยนะคะหนูมีเรื่องจะคุยด้วยอะค่ะ
อุ้ย
เออเดี๋ยว
เฮ้ย พี่หนูจะไม่เข้าหนูจะคุยด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะเปิดไมค์ได้ไหมคะ
อุ้ยไอ้บ้า ดีครับ ดีครับผม
เบื่อไหมที่ต้องคอยลุ้นทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 แต่โชคก็ยังไม่เข้าข้างสักที ลองนี่เลย หมุนปั๊บ รับโชค แจกสนั่นลุ้นรับโชคไปกับ ยูฟ่า 4 888 S Jackpot ลุ้นรางวัลใหญ่ iPhone 13 Pro Max และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย โชคอยู่ที่มือคุณ หมุนได้ทั้งวัน ลุ้นได้ทุกเวลา ไม่จำกัดจำนวน แล้วจะรออะไร ก็หมุนรับทรัพย์ไปเลยสิครับ